ส่งงานนะครับผมวันนี้เด็กก้าสามยี่นะครับ ลูกค้ามาตีหอนแล้วก็เรียงหม้อก๋วยเตี๋ยวไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แข็งแรงทนทานนะอันนี้ติดลมโดนตอนะครับไม่แตกไม่ขาดนะครับ รอบนี้ก็มาเดินคอใหม่ครับเป็นสี่นิ้วนะครับ ขยายคอเป็นสี่นิ้วพร้อมชุดข้ออ่อนนะครับสปริงอย่างหนานะครับ มีชุดน้ำเป็นถอดได้นะครับ ยก service ได้นะครับเวลาเครื่องพังเกียร์พังนะครับ ก็อันนี้ มีหม้อก๋วยเตี๋ยวสิบสองนิ้วออกขวาลูกหนึ่งนะครับ สิบห้านิ้วนะครับ แล้วก็ปลายแฝดสามสามนิ้วครึ่งนะฮะ เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ ทำนี่แล้วยัง